ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมน้ำพุร้อนนะครับ ร้อนจากธรรมชาติ จะพาทุกคนไปชมดูใกล้ๆนะครับ เส้นน้ำพุร้อนนี้ตั้งแต่เชียงราย ไปถึง ลำปางที่เมืองปานนะครับ มันเส้นเดียวกันนะครับ มันเป็นแร่น้ำพุร้อนได้ยังไงไม่รู้ครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ เราเอา ชมดูใกล้ๆนะครับ ร้อนมากเลยครับ ร้อนพอใช้ได้เลย เอาเท้ามาแช่กันนะครับ ไหลลงหูเหมือนกันนะ
ที่ เนี่ยม้ามที่มันจะไหนนะแล้วเพิ่นจะปล่อยม้าน้ำไหลออก น้ำขวางพุ่น
อ๋อ อ๋อ เท้าลงแช่ ฆ่าเชื้อโรค
มันปล่อยออกไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ พอลงได้อยู่ บ่อน้นร้อน บ่อนี้ลงได้ บ่อนี้พอจะลงได้อยู่นะครับ บ่อนั้นลงร้อนมากเลยครับ ลงไปข้างล่างยิ่งร้อนกว่านี้อีกนะครับ
So it's just that. Oh, that's why it was steaming. That's
แม่ค้าขายผลไม้ดองมะม่วงถั่วไข่ ไข่ลวก หวาน พอขายได้เนาะยายเนาะ ร้านค้าขายอะไรเยอะแยะนะครับ ลงไปข้างล่างโน้นยิ่งร้อนกว่าข้างบนอีกนะครับ มีหมวกมีกระเป๋าเสื้อผ้ามีขายหมดนะครับ มีของใช้ของขายเยอะแยะเลย เสื้อผ้านุ่งเที่ยวสงกรานต์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวละยี่สิบบาท ตัวละยี่สิบห้าบาทก็มีนะครับ แว่นตาดำแว่นตาขาวก็มีนะครับ จะกินอาหารอะไรก็สั่งได้นะครับ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านขายเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ต้มน้ำพุร้อนนะครับ ลงมาข้างล่างนี้บ่อนี้แช่ไม่ได้เลยนะครับ ร้อนมากเลยครับบ่อนี้ น้ำร้อนความพุร้อนเกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าคนสร้างเอานะครับ ธรรมชาติสร้างมาจริงๆนะครับ มันกลิ่นมันจะสาบออกกลิ่นแก๊สๆสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ร้อนอยู่ครับ บ่อนี้ยิ่งร้อนนะครับ มันพุมันขึ้นสูง เลยเอาเหล็กกั้นไว้ ไม้เฉพาะเอาไว้ลวกไข่นะครับ สามารถลวกไข่ต้มไข่ได้เลยนะครับ น้ำพุร้อน ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ ทั้งชาวไทยทั้งต่างชาติมาเที่ยวกันนะครับ ช่วงสงกรานต์คนมาเที่ยวเยอะครับ แต่วันนี้ดีหน่อยอากาศเย็นหน่อยนะครับ มีลมมีฝนด้วยครับ ตรงนี้ก็แช่ได้เป็นบ่อเป็นบ่อครับ จากบ่อโน้นมาก็ร้อนมาก มาถึงบ่อนี้ก็ร้อนน้อยหน่อย มาบ่อโน้นก็ร้อนน้อยหน่อย ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ มาชมน้ำพุร้อนธรรมชาติครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ใครได้ติดตามคลิปนี้ก็ขอให้จงมีแต่ความสุขนะครับ จงแต่มีความสุขในวันสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ